กราบสวัสดี
กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวเจ้าพินุกทุกท่าน
สวัสดีครับ <laughs> พี่แบงค์ไม่เผาพิษอีกแล้ว เจ้าเจ้าพิงนุกหายไปเลย
มาแล้วครับ สวัสดีเจ้าดาวแม็กกาแล็กซี่ทั้งหลายนะครับวันนี้พวกผมแพมมี่คือยิบเลยพลังปิ้งฮ่า
เออ ใครตอนนี้ดาวหางฮันเล่ก็เอาเจ๊กลับมาไม่ได้แล้วใครก็ได้ช่วยเอาเจ๊กลับมาดี
เออตอนนี้นี่ถ้าเกิดมีดาวตกนะ ขอพรว่าแบบขอให้เจ๊มาทำงานนะดาว
ดาวกลับ <laughs> มีมดาวเลี้ยวกลับ
หยอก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 
ก็เดี๋ยววันนี้พี่แพมแม่
เฮ้ย
แบงค์แบงค์
ครับผมผมเองครับผม
เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ซี พี ยู ตัวใหม่ครับ Snapdragon แปด
ครับผม
Gen สาม
ครับผม
เทียบกับ แปด Gen สอง และ แปด Gen หนึ่ง
ครับ
คือต้องเล่าก่อนนิดนึงนะครับว่าเราเนี่ยโชคดีมากที่มีเงิน
ครับ
มีเงินจากที่ผู้ชมมาดูคลิปพวกเราเนี่ยแหละนะครับไปซื้อ
เออ
Xiaomi สิบสี่ Pro มาเล่นซึ่งมันเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ Snapdragon แปด Gen สาม ตัวแรกของโลกนะครับพอเราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยใต้คลิปนั้น
ครับ ว่า
พี่ไปเที่ยวอ่างไหนกันมาผมเจอพี่อยู่นะ
อ่า <laughs>
คือมีคนชอบมาถามนะครับว่าเออเทียบกับ แปด Gen สอง แปด Gen หนึ่ง เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ลงคลิปไปใน TikTok ก็มีคนถามเหมือนกันก็เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้มานั่งคุยกับแบงค์ดีกว่าเพราะว่าแบงค์เป็นคนเดียวในออฟฟิศที่ได้เล่นเกมทั้งสามตัวนี้รวดเดียวเลยนะครับก็เดี๋ยวมาแชร์ได้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างนะอย่างแรกที่จะคุยก็คือเรื่องของตัวสถาปัตยกรรม
ครับ ได้ ใช่ ครับผม
คอแรงมากๆคอแรงแล้วก็คอเบา
แล้วคอแซ
คอแซก็จะเป็นคีย์บอร์ดอะไรเนี่ยเข้าได้นะครับคอแซขอบคุณครับ
เฮ้ย ได้เหรอ
ไปเวลูกค้าซะแล้วสถาปัตยกรรมครับแปด
ครับ
Gen หนึ่ง แปด Gen สอง แปด Gen สาม เป็นสี่นาโนเมตรทั้งหมด
ครับ
แล้วก็การเรียงตัวคอแรงคอเบาก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นคอแรงเวอร์ๆชื่อว่า Cortex เอ็กซ์ ทู ถ้าเป็น แปด Gen สองเนี่ยจะเป็นคอแรงเวอร์ๆชื่อว่า Cortex เอ็กซ์ ทรี และ แปด Gen สาม ชื่อว่า
ครับ
Cortex เอ็กซ์ โฟร์
X X X
ที่เป็น X เนี่ย
เออที่ไม่ได้บอกครับ
ก็จะเรียงขึ้นมานะครับแล้วก็คอเบาก็จะเป็นตัว
ครับผม
Cortex เอ
พอเทค A
เจ็ด Series
ครับผม
คอเบาก็จะเป็น Cortex เอ ห้า Series นะครับมันจะเป็น
ครับ
หนึ่ง สาม สี่
อืม
มันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งครับที่เป็นไอ้ Nona Core
อ่า
ก็คือมันจะเป็นเก้า core
รอ
เออมันจะไม่เหมือนกับ Octa Core ที่เราเล่นเล่นกันอยู่ปกติแล้วเนี่ยพวกแบบ
ครับ
Octa Core เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ใช่
หนึ่ง คอแรงเวอร์ๆสามคอแรงปกติแล้วก็
สามคอ สี่คอเบาครับ
ใช่นี่คือเอ่อเขาเรียกว่า norm หรือว่าการปฏิบัติตามกันมาอย่างถูกต้อง
<laughs> เป็นปกติ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลากหลายให้แบบมากขึ้นนะครับ
ใช่สองสองสี่ก็มี
ใช่สี่ สอง สี่ แปดอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่แม่เลขสิ
แทงหวยอะอย่างหนึ่งที่จะคุยก็คือตัวโมเด็ม ห้าจี ที่เปลี่ยนไป
ครับ
นะครับ Qualcomm เนี่ยเป็นผู้ผลิตโมเด็ม ห้าจี เบอร์ต้นๆของโลกแล้วนะครับดังนั้นเขาจะมีโมเด็ม
ครับ
ห้าจี ที่ดีมากๆ อย่างใน Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ก็จะเป็น
X หกห้า
แปด Gen สอง จะเป็น
X เจ็ดศูนย์
แปด Gen สาม เป็น
X เจ็ดห้าเดาอุ้ย
ใช่ ใช่เดาก็ถูกเพราะว่าเลขมันจะเพิ่มมาทีละห้า
สุดยอด ใช่ถูกต้อง
นะครับเป็นเป็น step ชื่อของเขานะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างในโมเด็ม ห้าจี ครับอันนี้อยากคุยนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความแรงของ
อืม
Snapdragon เอ็กซ์ หกสิบห้า ทุกวันนี้นะ เรายังใช้ไม่หมดเลย
ครับ
Wi-Fi หก speed ตันอยู่ที่ประมาณน่าจะ ไม่ ห้า ก็เจ็ด Gigabit per sec นี่แหละ
ครับ
นะครับ ก็คือเน็ตประมาณ เจ็ดพัน เมกอะ
อืม
คุณรับได้สบาย ถ้าเป็น เอ็กซ์ เจ็ดสิบ หรือว่า เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า
ห้า
ก็จะระดับแบบพวก สิบ Gigabit
ครับ
จะเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น Wi-Fi เจ็ดอ่า
อืม
Bluetooth ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่อ่าหรือว่าอาจจะเป็นการให้
ครับ
เอ ไอ เนี่ยช่วย select สัญญาณให้มีการจัดสรรคลื่นความถี่ที่ดีขึ้น
อืม
ครอบคลุมทั่วโลกมากขึ้น
ครับผม
นะครับ แต่จริงๆแล้วเท่าที่ผมลองใช้งานมานะ โมเด็ม ห้าจี Snapdragon เอ็กซ์ หกสิบห้า เนี่ยเหลือแดกแล้ว อันนี้พูดแบบหยาบๆเลยนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเรื่องของตัวความแรง
ยังไงสิ
ความแรงเนี่ยถ้าเราไปดูใน Antutu เนี่ยนะครับคะแนนมันจะเป็นลำดับขั้นบันไดเลยครับ
ยังไง
ใน Snapdragon แปด Gen หนึ่งเนี่ยจะประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านสองแสนคะแนน
ครับ
Snapdragon แปด Gen สอง ก็จะประมาณ
หนึ่งล้านสามแสน
ถึงหนึ่งล้านห้าแสนถ้าเป็นตัวปัจจุบัน Snapdragon แปด Gen สาม
ครับ
คะแนนสตาร์ทเลยนะหนึ่งล้านเก้าแสน
รอ
สตาร์ทเลยเริ่มต้นเลยหนึ่งล้านเก้าแสนแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบ overclock หรือว่าไป boost เยอะๆ หรือว่า RAM ROM เยอะหน่อยก็ประมาณ สอง ล้านกว่าๆได้แบบสบายๆ เมื่อ สอง ปีที่แล้วเรายังว้าวกับ
หนึ่งล้าน
หนึ่ง ล้านกันอยู่เลย ตอนนี้ครับปลายปีเราคุยกันสองล้านแล้วนะ
<laughs>
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาคะแนน Antutu เทียบกันระหว่าง Snapdragon แปด
สี่
Gen หนึ่งกับ
ครับ
Snapdragon แปด Gen สาม
อืม
ความแรงห่างกันเท่าตัว
เท่าตัว
อันนี้คือในแง่ของเลขความแรง ในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ยนะครับ
ครับ
เท่าที่ผมไปดูมานะ ทั้ง Geekbench ทั้ง ทรี ดี Benchmark อะไรเงี้ยคะแนนมันจะต่างกันเนี่ย
ครับ
แต่ละ gen ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะต่างกันเยอะคือเรื่องของตัว เอ ไอ มากกว่า
อ๋อ
ในยุคนี้เราคุยเรื่องอะไรกันเรื่อง เอ ไอ กันเยอะ
เอ ไอ ใช่
อ่า เอ สิบเจ็ด Pro กับ Tensor จี สาม เนี่ยแม่งโม้ในในงานเปิดตัวคือ
ครับ
เอ ไอ ครึ่งคลิปอะตัว Snapdragon แปด Gen สาม ก็เลย boost เอ ไอ ครับ เอ ไอ ล่อไปเลยครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
<laughs> เน้น เอ ไอ เลยเหรอ
จาก แปด Gen สอง มาเป็น แปด Gen สาม นะ เก้าสิบแปดแต่ถ้าเกิดเทียบจาก
ครับ
แปด Gen หนึ่ง มาเป็นแปด Gen สาม
ไปแปด Gen สามโอ้โห
ผมว่าน่าจะมีประมาณแบบ สอง เท่าตัว
ทะลุร้อย
ไอการที่มัน boost เอ ไอ ขึ้นมาให้เนี่ยครับ เราไม่สามารถจับเนื้อต้องตัวได้ง่ายๆ
ครับ
แต่ก็จะมีบางแอปพลิเคชันครับ เช่น พวกถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอที่มันย้อนแสง
อืม
หรือว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบ เอช ดี อาร์ อะไรเงี้ย พวกเนี้ย เอ ไอ เข้ามามีผลอย่างมาก
ครับ
นะครับ หรือว่าการจัดสรรพลังงาน เคยได้ยินที่พี่แพมชอบพูดว่าว่าแบบมือถือซัมซุงอ่ะ มันจะต้องปล่อยให้ เอ ไอ มันเรียนรู้ก่อนวัน สอง วันน่ะ
จำได้
ในยุคสมัยก่อนเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สมัย Galaxy Note ยี่สิบ หนึ่ง สัปดาห์แบตเตอรี่จะใช่
มันถึงจะนิ่ง อืม
เอส ยี่สิบสาม Ultra ล่าสุดของผมนะ สอง วันหรือ สาม วันเนี่ยนิ่งแล้ว แล้วเวลาในการเรียนรู้เซลล์แบตของสมาร์ทโฟนเนี่ยเดี๋ยวนี้น้อยลงมากๆนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งไอตัว Snapdragon แปด Gen สาม ที่แบงค์เล่นใน Mi สิบสี่ Pro อ่ะจำได้ป่ะว่าแบบมึงเล่นตาแรกๆปุ๊บอ่ะแบตมันไม่ไหลเลย
ครับ ใช่
มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบใหม่มากสำหรับเรา เพราะว่าปกติเราเล่นไปแบบวันแรกๆเนี่ยแบตจะเริ่มไหลไปก่อน
ครับ
อันนี้มาปุ๊บแม่งนิ่งเลย เขาเรียกว่าเข้าที่เข้าทางได้ไวขึ้น
อืม มันจะจัดสรรได้ดีขึ้นครับผม
ใช่นะครับ มันก็จะมีผลอย่างมากในด้านนี้ด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้เรื่องของการเล่นเกมดีกว่า อันนี้ใช้งานโดยตรงและเรื่องของความแรงเกมที่แบงค์ไปเล่นมามีเกมอะไรบ้าง
มาเลยเหรอ จริงๆเล่นหลายเกมมากถ้าเกิดเทียบด้วยกันมี
อืม
RoV มี
อืม
pubg Call of Duty
อืม อืม
Dead by
อืม
Genshin
อืม
ครบ
ซึ่งทั้งสามตัวนี้เพื่อนๆสามารถไปดูได้
รีวิวเต็ม
ในช่องแบงค์ game jaa
มีหมด
ถ้าเป็น แปด Gen หนึ่ง มีตัวไหนบ้าง ก็จะมี Nothing Phone สอง
อืม Red Magic เจ็ด
อ่า Red Magic เจ็ดเอส Pro
ประมาณนั้น อ่า
ROG หก ถ้าเป็นพวก แปด Gen สอง การเล่นเกมล่ะ แปด Gen สองนี่ปีนี้เลย
มี มี iQOO
iQOO
OnePlus สิบเอ็ด
OnePlus สิบเอ็ด นี่อยู่ข้างหน้า
แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Ultra แล้วหลังจากนั้นมา
อ่า
แปด Gen สอง หมดเลย
รัวเลยนะครับก็ไปหาดูได้นี่หาง่ายหน่อย
ใช่
แปด Gen สาม ตัวนี้ที่เราเล่นกันก็จะมี
Xiaomi สิบสี่ Pro
อ่ะไปหาดูได้คลิปนี้ออกคลิปมึงก็น่าจะออกเหมือนกัน
ครับผม น่าจะออกแล้ว
เออถ้าไม่ออกก็ไปกดติดตามรอไว้ก่อนนะ
<laughs>
ฝากไว้ก่อนนิดนึง
กูยังไปแซวในคอมเมนต์มึงอยู่เลย รอพี่แบงค์ test เกมครับ
เออเอาแบบเกมเบาๆก่อนแล้วกัน RoV
เกมเบาๆ RoV นะ
กะ
RoV ไม่มีความแตกต่างกัน
จริงเหรอ
ถ้าเทียบเรื่องของ frame rate ความลื่นการเล่นแบบ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่แตกต่างกันเลย
อืม
เพราะว่าเออนิ่งนิ่งจริงๆ
นิ่งกริบ
เพราะว่าด้วยเกมเนี่ยมัน optimize ขึ้นมานิ่งแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างคือตัว
อืม
Snap 8 Gen สาม เนี่ยมันพัฒนาต่อมาจาก แปด Gen สอง
ดังนั้นความแรงก็เหลือเฟือ
ใช่ครับ แต่ว่าตัวที่เราใช้ test เนี่ยบอกเลยนะว่าเกมเนี่ยเราโหลดมาแบบไม่ได้ถูกต้องนะ
เรียกว่า เอ พี เค มาก่อน
เรา เอ พี เค มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันอาจจะได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ ซี พี ยู ตัวจริงที่จะวางขายในอนาคตนะครับ
อืม
ซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็เหลือกินเหลือใช้แล้วอ่ะตอนนี้ร้อนก็น้อย
ครับ
แบตก็ลดน้อย frame rate นิ่งไหลลื่นภาพที่อัดหน้าจอออกมาดี แล้วก็ตัว ซี พี ยู มันเนี่ยทำให้อัดหน้าจอเนี่ยได้ถึง เก้าสิบเฟรมนะครับ
อืม
bitrate สูงมากเออ
อืมแล้วเกมเดี๋ยวนี้ RoV เนี่ยเราสามารถเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เล่นกันได้แล้ว
ใช่ครับ
สบายเลยทีนี้
ลองไป crack มาก็สบาย
RoV เนี่ยนี่บอกนิดนึงนะจะมีอยู่แค่บางตัวเท่านั้นนะครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นก็คือพวก แปด Gen หนึ่ง ล็อตแรกๆ
อ่าอ่าช่วงที่แบบมันเปิดตัวมาแรกๆ อย่างเช่นใน Mi สิบสามถ้าผมจำไม่ผิดนะแปด
อืม ครับ
Gen หนึ่ง Mi สิบสาม หรือเปล่า สิบสาม หรือ สิบสอง นี่แหละเพราะว่ามันเออเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่
อ่า มีสิบสองมีสิบสอง มันเปิดได้แค่ห้าสิบเฟรมป่ะ
ณ เวลาปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าที่ผมเอาไป test เมื่อประมาณไม่กี่เดือนก่อนมันก็ยังมีปัญหานี้อยู่ใช่ครับผม
ใช่ใช่ มันเป็นปัญหาเนื่องด้วยที่ว่า แปด Gen หนึ่ง เนี่ยนะครับมันจะชอบร้อนกว่าชาวบ้านเขา
อ่า
แล้วก็เหมือนมันจะมาแก้เอาตอน แปด พัด Gen หนึ่ง แล้วอ่ะ
แต่แก้ก็แก้ไม่สุดนะเออมันก็ยังมีความร้อนหลงเหลืออยู่แบตเตอรี่ที่สูบหลงเหลืออยู่นะครับทำให้แบบเออณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยแบบแนะนำเท่าไหร่สำหรับตัว
เออ อืม
แปด Gen หนึ่ง หรือ แปด Plus Gen หนึ่ง
อืมต้องดูเป็นรุ่นๆไป
อ่าใช่ให้ดูเป็นรุ่นไป
บางรุ่นก็ดีจนน่าใจหายอย่างพวกไอ้ Nothing Phone อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
แม่งดีแบบดีเลยอ่ะ
เออถ้าเอาแบบดีสุดที่ผมเคยจับ แปด Plus Gen หนึ่ง นะ Red Magic เจ็ด เอส Pro
เออ
frame rate นิ่งกึบเลย
ใช่แล้วก็จะเป็นแบบพวกเอ่อ ROG
เออ
อ่ามือถือ gaming อย่างเงี้ย
gaming จ๋าเลยอ่ะ
ก็ต้องดูเป็นรุ่นๆไป
ใช่ครับ
นะครับเกมหนึ่งที่แบงค์ไปเล่นมาคือ
PUBG Mobile
กูอยากรู้อย่างหนึ่ง แปด Gen หนึ่ง
ว่า
มันเปิด เก้าสิบ ได้ยังตอนนี้
จากที่ลองนะจริงๆถ้าเป็นมือถือเล่นเกมอ่ะเปิดได้
เออ เออ
แต่มือถือทั่วไปเนี่ยยังเปิดไม่ได้
เอองงเหมือนกัน
แต่จะไปเปิดได้แค่แบบ Gen สองแปด Gen สอง
ครับ แปด Gen สอง นี่คือได้ทุกรุ่นเลย
ใช่
อืมโอเค
งงไหม
งง
งงเลย
อันเอาเป็นว่าถ้าเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่งก็ต้องดูเป็นรุ่นแนะนำเป็นมือถือ
ครับ
gaming เนาะถ้าอยากเล่น
อ่าอ่าใช่
อืมอันนี้คือความแตกต่างนะครับเพราะว่า pubg แบบ เก้าสิบ เนี่ยมันเลือกปฏิบัติกับ Snapdragon ซึ่งแปลกมากนะครับปกติแล้ว
ใช่ครับ
pubg กับ Snap นี่ก็รักกันนะ
อืม
เออทำไมวะถ้า เก้าสิบ ก็ต้องมา แปด Gen สอง
แปด Gen สอง
กับ แปด Gen สาม
แปด Gen สาม ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเวอร์ชันที่เราไปโหลดมาหรือว่ายังไม่ได้
ครับ
Optimize หรือว่าเรายังไม่ได้ปล่อยตัว แปด Gen สาม ออกมาจริงๆตัวเกมก็เลยไม่ได้แบบ learning อ่าใช
เออ optimize ให้อีกอ่าเดี๋ยวรอดูแต่ว่าตอนนี้แปด
่
Gen สองอะชัวร์ๆแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
ทีนี้ถ้าเป็นหกสิบล่ะหกสิบเป็นไงบ้างแต่ละตัว
ถ้าเป็น หกสิบ ในกราฟิกเดียวกันตอนนี้ณเวลานี้ยังเทใจให้กับ Snapdragon แปด Gen สอง
เย็ดเค number ตึงว่ะ
จริง number ตึงเพราะว่า แปด Gen สาม เนี่ยจากที่เราไปลองมาเล่นมานะครับคือเล่นได้ลื่นนั่นแหละแต่ว่าพอเล่นไปสักประมาณ สี่สิบ นาทีพวกนี้เนี่ยมันเริ่มมีอาการกระตุกนะครับเพราะว่ามันเกิดจากความร้อนสะสมแล้วก็ตอนที่ผมได้ลองถ่ายคลิปเนี่ยเซอร์ไพรส์เลย
อืม
ค้าง
จริงเหรอ
ค้างแบบค้างไปเลยถ้าเกิดเราไม่รีเกมเนี่ย <laughs> เราก็ไม่มีวันได้เล่นต่อ
อืม
จริงๆอันนี้ผมมีอ่านหน้าจออยู่น่าจะน่าจะได้เห็นในคลิป
โอเคงั้นคนที่แบบเดี๋ยวสมมติเดือนนี้คลิปนี้ออกปุ๊บแล้วเขาซื้อพวก
ครับ
Snapdragon แปด Gen สาม มาเล่น
อืม
แล้วเขาค้างเหมือนเราเขาเปิด
ครับ
เก้าสิบ ไม่ได้เหมือนเรา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกใจมาดูคลิปนี้ก็จะได้ไม่ต้องตกใจเนาะ
เออ ใช่ครับ
มือถือมันเพิ่งเปิดตัวครับเป็นอย่างนี้แหละ iPhone ก็เป็น
เป็น
iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยผ่านมาแล้วเดือนกว่าๆยังไม่สามารถเปิด
ยังไม่นิ่งเลย
เก้าสิบ ได้เลย
ใช่
โดยภาพรวมถ้าเป็น หกสิบ เฟรม
ครับผม
กับ เก้าสิบ เฟรมตอนนี้
อืม
แบงค์ว่าตัวไหนดีสุดนะ
ผมชอบแปด Gen สอง สุด แปด Gen สอง คือตั้งแต่มันเปิดตัวมาใน iQOO อ่ะหลังจากนั้นก็คือชอบมากเลย
อืม ดีเลย
ดีเลยลื่นเลย
คือมันดูเหมือนไม่ต่างเนาะ Gen หนึ่งมา Gen สอง เปลี่ยนแค่เลขตัวหนึ่งแต่จริงๆแม่งต่างกันเป็นเท่าตัวเลยอะ
เออ ถูกต้องครับ
คะแนนของแอปไอ้ ทรี ดี Wildlife อะ
อืม
ที่มันรัน โฟร์ เค ตลอดเวลาแล้วใช้การ์ดจอรันอะ
ครับ
มันให้คะแนนความต่างจากเดิม แปด Gen หนึ่ง หกพัน คะแนนแปด
ครับ
Gen สอง อะ หมื่นสองพัน คะแนนอะ
<laughs> เป็นเท่าตัว
เพราะว่า แปด Gen สอง เนี่ยนะครับความร้อนน้อย
ครับ
frame rate drop น้อยแล้วก็คะแนนในแอปเนี้ยมันให้คือมันให้ความ stable ของ frame rate
ครับ
เพราะว่า แปด Gen หนึ่ง อ่ะมันร้อนมากจนแบบ frame rate มันร่วงนึกออกปะแต่ แปด Gen สอง อ่ะมันไม่ได้ร้อนเวอร์แล้วการ์ดจอมันแรงพอที่จะรันแบบ หกสิบ ยาวๆได้ มันก็เลยให้คะแนนเยอะเอออันนี้อันนี้คืออ้างอิงจากแอปที่เราไม่ได้พูดถึงนะพอดีผมไปหาข้อมูลมาเมื่อเช้าแล้วแบบเฮ้ยทำไมแอปที่นี่มันแปลกๆวะอ๋อโอเคมันให้คะแนนเยอะเพราะว่า
ครับผมใช่ อืม <laughs>
แปด Gen สอง มัน stable กว่า
ครับ
ในการใช้งานกราฟิกหนักๆนะครับอีกเกมนึง
ถูกต้อง Call of Duty
เออคอเป็นไงบ้างวะ อยากรู้
Call of Duty เนี่ยเอาเป็นว่ารุ่น แปด Gen หนึ่ง เนี่ยเราตัดทิ้งไปก่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่ามันเล่นแล้วมันร้อนง่ายร้อนง่ายแล้ว
เออ
frame rate drop ง่ายนะครับแล้วเวลาเล่นไปสักครึ่งเกมพวกนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีเอฟเฟกต์แล้วมันมีอาการกระตุกบ้างมีการช้ามีการหน่วงบ้าง
เออ
แต่ว่าผมจะพูดแค่ Gen สองกับ Gen สาม เพราะว่า
เออ
feeling มันคล้ายๆกัน
ยังไง
แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับคือ feeling ในการเล่นจริงๆเนี่ยมันลื่น
อืม
ภาพดูดีดู smooth อัดหน้าจอออกมาภาพสวยอัดหน้าจอได้ เก้าสิบ เฟรมเหมือนกันแต่ว่าของตัว แปด Gen สาม เนี่ยเวลาเราเล่นไปเกือบจบเกมเนี่ยสักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการกระตุกเล็กๆน้อยๆแล้วเออใช่แต่ของตัว
อ๋อ
แปด Gen สอง นี่คือลื่นแบบยาวนาน
นี่คือ
นิ่งกริบใช่เปิด
เปิด เก้าสิบ ได้ไหม
เก้าสิบ ได้หมดเหมือนกันหมดเลย
ส่วน แปด Gen หนึ่ง เปิดได้ปะ
เปิดได้เหมือนกันแต่เออมันก็ไม่แนะนำ
แต่ว่าไม่ลื่น โอเค แล้วก็ เก้าสิบ เนี่ยจะอยู่ในโหมดเอ่อ Team Death อย่างเดียวปะตอนเนี้ย
ตอนนี้อยู่สองโหมดนะตอนนี้มันอยู่ในโหมด
มีโหมด
Multiplayer แล้วก็โหมด
อ่า
Battle Royale
อ่ะโอเค
เล่นได้ลื่นเหมือนกันหมดเลย
โอเคครับใครจะซื้อไปเล่น
นะครับ
Call of Duty
อ่ะ
แบบ เก้าสิบ เฟรม
ครับ
จัดไปได้แล้วก็ในอนาคต Call ก็จะมีไอ้นี่ใหม่มานี่ Warzone
Warzone ใช่รอเลยตอนนี้ใจจดใจจ่อมาก
เออ เหมือนเขาเปิดหัวมาแล้วนิดนึงว่าช่วง สองสาม เดือนที่แล้วอะว่าแบบ Warzone จะลงแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเขาเหมือน close beta อยู่ณณที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้เพื่อทดสอบก่อน
เออ คือ คือ Warzone เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันปรับแต่งปืนได้นี่แหละเชื่อกูชอบมากกูดูพี่อาร์ตบ่อย
ใช่ใช่ อืม เฮ้ย อาร์ตเอเชียซอฟกันเอากูก็ดูเหมือนกัน
เออ ถัดไปแบงค์เป็น Dead by Daylight
อ่ะ
Dead by เป็นไงบ้าง
Dead by Daylight นะครับ เอาจริงๆ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ย เวลาเข้าเกมช่วงแรกๆอ่ะ
อืม
เหมือนกันหมดคือมันลื่นมากนะครับ แต่ว่าของตัว แปด Gen หนึ่ง หรือว่า แปด Plus Gen หนึ่ง เนี่ย ถ้าเกิดเล่นไปสักพักนึงเนี่ย ร้อนยิ่งถ้าเกิดเล่นเป็นคนเนี่ย แล้วปรับกราฟิกเป็น Ultra เนี่ย
อืม
มันกระตุกแล้วมันจูยากมากนะครับ
ครับ
มันหน่วงด้วย แล้วก็เวลาเล่นเนี่ย พอมันกึ๊กนึงมันเหมือนค้างไปแบบช็อตหนึ่งเขาเรียกว่าแบบ frame time มันพุ่งอ่ะ
เออ
แล้วมันฉีกไปนิดนึงแล้วพอกลับมาอีกทีคือโดนตีอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นไปได้
เออเออเข้าใจเข้าใจคือ Dead by เนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องอาศัยจังหวะ
ใช่
มึงเฟรมมึงหายไปเฟรมมึงตอนที่มึงกำลังจะโดนจุกเนี่ย
เออกำลังเจ็ดสองเลย
เออ
กลายเป็นเจ็ดสี่
<laughs>
ทั้งสามรุ่นเนี่ยแนะนำว่าปรับกราฟิกแค่สูงก็พอสูงเนี่ยภาพก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว Ultra นี่คือมันจะ
อืม ครับ
boost แบบพวกหมอกเอฟเฟกต์มืด พวกแบบรายละเอียดที่อยู่บนพื้นบนพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งมันโดยรวมเราคิดว่า
เกินความจำเป็นไปเหรอ
มันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่สำหรับผมนะ
เออ
เออ
เออดังนั้นปรับให้มันต่ำหรือกลางซะคือมันยังได้ความสวยอยู่แล้วก็ศัตรูนอนหมอบกูยังหาเจอง่ายอยู่
ใช่ ครับผม
นะครับ Dead by ก็เลยรู้สึกว่าแนะนำให้ปรับสูงหรือกลางอ่า
สูง สูง อ่า ประมาณนั้น
ถ้าถ้าเป็นสูงอย่างเงี้ย Snap แปด Gen สอง กับ แปด Gen สาม ห่างกันเยอะปะ
ไม่เยอะครับแต่ว่าส่วนตัวนะ
อืม
เอาส่วนตัวอีกแล้วนะ ชอบ Gen สอง มากกว่า ณ เวลาปัจจุบันนี้
เพราะมัน Optimize มันนิ่งแล้วปะ
ใช่ครับ
ตอนมาแรกๆ แปด Gen สอง มีปัญหาปะ
ไม่มีปัญหานะ
เหี้ยมึงทำมาตึงอย่างว่า แปด Gen สอง
เออ จริง ๆ มันตึงตั้งแต่ iQOO OnePlus ที่แบบผมชอบมาตลอดเลยนะแปด Gen สองอ่ะ
เออ อืมอืมอืมผมจำได้เลยเหมือนกันว่าตอนนั้นน่ะ iQOO ที่เราเล่นน่ะเป็น Snapdragon แปด Gen สอง ตัวแรกของไทย
ตัวแรก ที่รองรับ Ray Tracing ด้วย
ใช่
ตึงจัดนะตอนนั้นอ่ะ
โห แปด Gen สาม มาก็ยังแบบมีแบบต้องรออีกหน่อยแปด
เอออ่ะ
Gen สอง มาเหมือนไม่ต้องรอ
ผมว่าอาจจะต้องรอ
เหมือนเก็บกดมานาน
<laughs> ผมว่า แปด Gen สาม เนี่ยอาจจะต้องรอให้มันเข้าในไทยแบบ Official ก่อน
เออเออเออ
คิดว่าน่าจะตึงกว่า
อืมโอเคโอเคเกมสุดท้าย
อืม ครับผม
Genshin Impact
Genshin Impact นะครับ เกมนี้ โอ้โห จริง ๆ นะ
อืม
เลือกยากระหว่าง Gen สาม กับ Gen สอง เพราะด้วย
ทำไมอ่ะ
feeling ความลื่นเนี่ย ลื่นเหมือนกัน
เออ
แปลกใจมากเลย แปด Gen สาม นี่คือหน้าจอออกมาภาพลื่นมาก frame rate นิ่ง แล้วก็ลองไปเช็ค detail ของค่าเฉลี่ย frame rate มา
อ่า
สูงกว่า หกสิบ อีก
จริงเหรอ
เออ เหลือจะเชื่อ
เหมือนให้มันเกินคือต้องบอกก่อนนิดนึงว่าตอนนี้ Android เนี่ยยังเปิดได้แค่หกสิบนะไม่เหมือน
ใช่
iPhone สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่เป็นซีรีส์ Pro กับ Pro Max พวกนั้นเปิด
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ ตั้งแต่ปีมาโวแล้วอ่าโอเคก็ได้แค่หกสิบแต่ว่าหกสิบคือของ
สิบ
แปด Gen สาม เนี่ยจะลื่นกว่า แปด Gen สอง
อืม
แง่ของ frame rate
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเคโอเค
ไม่ต่างกันมากนะครับ
ก็ถ้าเป็นเกม Genshin สำหรับแบงก์ก็ยังให้
อืม
แปด Gen สอง กับ แปด Gen สาม อยู่นี่แปด Gen สาม
ให้เหมือน
ต่อให้นะ
ให้มือมือกันอันนี้
ยังไม่ได้ Optimize นะเว้ย
นี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเออ
เออเกมก็โหลดเอ
รอไปก่อนนะ
พี เค มา
ครับผม
Optimize ก็ยังไม่ Optimize นี่เพิ่งมีตัวแรกของโลกเองเฮ้ยเอาเรื่องแสดงว่าในอนาคตเนี่ยถ้าดูแนวโน้มกราฟของหุ้นตัวนี้เราสมควรที่จะซื้อ
อืม เออ เราควรจะซื้อครับ
อ่าโอเคได้ได้ได้
ผมว่าไม่ดอยแน่นอน
อ่ะแหมพูดถึงรถทัวร์
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่าจริงแล้วอันนี้เสริมให้นิดนึงนะจริงแล้วตัว graphic card หรือว่า จี พี ยู เนี่ยถ้าเราไปดูคะแนน
ครับ
test เนี่ยนะครับ แปด Gen หนึ่ง มาเป็น แปด Gen สอง เนี่ยเขาบอกว่าต่างกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แปด
อืม
Gen สอง มาเป็น แปด Gen สาม ก็ต่างกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าแปด Gen หนึ่งมาสามล่ะ
ประมาณ ห หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ
ลดเยอะเลยแหละ
เออก็ตามคะแนน antutu แหละอืมแต่ว่าเกมที่มันใช้กราฟิกเยอะขนาดที่ต้องแบบเห็นความต่างเนี่ยมันไม่แทบจะไม่มีเลยตอนนี้อ่ะมึงเล่นเกมอะไรอ่ะ
ครับผม
PUBG
PUBG
RoV อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกราฟิกการ์ดเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ถึง
เออ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
ครับ
นึกออกปะแต่พอเป็นเกมสูงๆระดับแบบ Genshin หรือว่าในอนาคตถ้าเป็นพวกเกมคอมที่ port มาให้ที่มันมี Ray Tracing Doom เงี้ยอะ
อ่า
Resident Evil อย่างเงี้ยอะสมมติถ้ามีนะสมมติถ้ามีคุณจะยิ่งเห็นความต่างคือเหมือนกับซื้อเผื่อไว้แล้วสำหรับในอนาคตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าสมมติว่าราคามันห่างสักหมื่นนึงไม่ต้องซื้อเผื่ออนาคตก็ได้
ใช่ อืม <laughs> ซื้อซื้อรุ่นปัจจุบันเลย
เอาเท่าที่เล่น
ครับผม
อ่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นเกม part สุดท้ายละ
ครับ ว่ามา
แบตแล้วก็ความร้อน
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างแปด Gen หนึ่งมาเป็นแปด Gen สองดีขึ้นเท่าไหร่แปด Gen สองมาเป็นแปด Gen สามดีขึ้นเท่าไหร่
เอาจริงนะ
เออ
จากแปด Gen หนึ่ง หรือว่าแปดพัน Gen หนึ่ง มาแปด Gen สองอ่ะตอนนั้นเนี่ยเห็นต่างเยอะมาก
ความร้อน
ความร้อนด้วยแบตเตอรี่ด้วยคือแปด Gen หนึ่ง เนี่ยมันจะเปิดตัวมาเฉยๆแล้วก็ร้อนแล้วก็แรงแบบแซงทางโค้งเลย
เหมือนเอาความร้อนแรงของแปดแปดแปดมาด้วย
ใช่จริงเห็นด้วย
คือเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบสี่นาโนเมตรนะแต่ว่าร้อนกว่าพวกห้านาโนเมตรหรือหกนาโนเมตรเยอะมาก
อืม ณตอนนั้นเอาจริงๆก็แบตน่าจะลดประมาณยี่สิบบวกบวก
ใช่ใช่ ทีนี้ความร้อนจากแปด Gen หนึ่งมาเป็นแปด Gen สองสำหรับแบงค์ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ส่วนตัวผมให้เกิน
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมันดีขึ้นขนาดนั้นมันดีขนาดที่ว่าแบบเล่นแปด
เย็ดแค่
Gen สอง ไปนานๆเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่ามันแสบมือหรือแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้ลดมากขนาดนั้น
เออ เออคือมันลดในระดับของเรือธงทั่วไป
ถูกต้องครับ
ซ้ำนันบอก
แมน
โอเคคนใส่เนี่ย
คนอีสาน
ซานไหน
สารสารตะกะ
<laughs> แล้วแล้วจากแปด Gen สองไปเป็นแปด Gen สามที่ยัง Optimize ไม่นิ่งล่ะ
อ่าถ้าเอาแบบ Optimize ไม่นิ่งนะทรงๆ
เออ ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันแต่แปด
อืม
Gen สาม แบตอึดกว่า
จริงเหรอ
จริง
อยากเห็นได้ชัดเลยเหรอ
คือผมเนี่ยลองเล่น pubg แสงสุด เอช ดี อาร์ เอช ดี สูงสุด
อ่าเอาแบบแกล้งเต็มที่
เต็มที่เลยชั่วโมงหนึ่งลดไปแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์
เชียนี่อึดมากนะ
อันนี้คือแบบคือเราปรับใน setting กราฟิกที่เราคิดว่าเชี่ยมัน drain แบตกูแน่ๆเลยสัก
เออเออเออ
ยี่สิบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะสวย
ต้องมีให้เห็นอ่า
เออ สิบหกเปอร์เซ็นต์
เชี่ย
เชี่ยแล้วผมลองวัดอุณหภูมิกับไอ้เครื่องวัดอะ สี่สิบจุดเจ็ด องศา
ก็แสดงว่าความร้อนน้อยลงประหยัดแบตมากขึ้น
ใช่
แล้วก็ลื่นเหมือนเดิมหรือว่าลื่นกว่าเดิมด้วย
ลื่นเหมือนเดิมลื่นเหมือนเดิม
โอ้โหอันนี้น่าสนใจนี่ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เออ
ตึง
ตึงครับ
พูดเลยว่าตึงมาก
น่าสนใจแปด Gen สามเนี่ยตึงเรื่องนี้แหละ
ตึงแล้ว
<laughs> ทีนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยก็คือตัวเปอร์เซ็นต์แบตนี่แหละเพราะว่าเปอร์เซ็นต์แบตกับความร้อนเนี่ยมันมีผลอย่างมากสำหรับในแต่ละเจเนอเรชันดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเล่นเกมนานๆยังได้ความแรงระดับเรือธงอยู่การที่คุณเปลี่ยนจากแปด
ครับ ใช่ ครับ
Gen หนึ่ง สมมตินะใช้แปด Gen หนึ่ง อยู่วันนี้อยากขายแล้วรอจะซื้อแปด Gen สามแปลว่าคุ้มไหม
อืม คุ้ม
ถ้าสมมติใช้แปด Gen สอง อยู่แล้วจะขายเพื่อจะรอแปด Gen สาม คุ้มไหม
ไม่คุ้ม
โอเค
ครับ
จบสั้นๆเท่านี้
ใช่
นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันในอนาคตมีรุ่นไหนที่ใช้ทีวีรุ่นไหนลอง
อืม ครับ
search ชื่อรุ่น
อืม
ตามด้วยกาจูเอ๊ะ
เอ๊ะเกมจ๋า
โอเคตามด้วยเกมจ๋า
เกจ๋า
เฮ้ยก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือว่าจะดูรีวิวเต็มนะครับได้ในช่องของ
ครับ
guzap แล้วก็ตั้มยำแล้วก็จงแรก
ตั้มอย่างครับ จงแรก
นะครับโอเควันนี้ผมตั้มกับแบงค์เกมจ๋าลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดี
ครับ สวัสดีจัด
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้วันนี้วันเกิดแบงค์เกมจ๋า
อุ้ย
อวยพรหน่อย
วันที่ถ่ายอยู่นะ
อายุวันโนสุขังพลัง
สุขุง พลังมา